สวัสดีค่ะ พบกับปริมฟาร์มเกษตรอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่เป็นมือใหม่ที่อยากจะสนใจหาความรู้เกี่ยวกับ ธาตุอาหารของพืชติดตามในคลิปนี้วันนี้ได้เลยนะคะ ปริมนำในความรู้นะคะนำความรู้สำหรับคนที่ปลูกพืชมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าธาตุอาหารหลักสำหรับพืชคืออะไรธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม และธาตุอาหารแต่ละตัวนะคะที่เราเติมให้กับพืชเนี่ยมีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างไร ที่สำคัญนะคะ การที่เราใส่ปุ๋ยไปใส่ยังไงให้ได้ผล ใส่ปุ๋ยยังไงให้สามารถลดต้นทุนได้นะคะเพราะว่าความรู้พวกนี้ต่อให้มีเงินมากนะคะ มีเงินซื้อปุ๋ยมาก แต่ใส่ไปให้กับพืชไม่ใช่ว่าพืชจะงามเสมอไป พืชที่งามไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินที่ซื้อปุ๋ยลงไปให้กับพืชนะคะ มันอยู่ในปัจจัยอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้แล้วก็มาฟังมาแชร์ความคิดร่วมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สำหรับคนที่ถามเนาะเวลาที่เข้าใจอยู่ว่าบางทีถ้าเราไม่ได้อยู่ใน field เกษตร หรือว่าเราทำงานด้านอื่นมาก่อนเนี่ยบางครั้งเนี่ยธาตุอาหารตัวไหนที่มันจำเป็น เราก็อาจจะเติมยังไม่ถูกนะคะ ตัวไหนที่ต้องเน้นดินแต่ละสภาพดินเป็นอย่างไรต้องใช้ ต้องใช้หรือใส่บวกกันเป็นไซส์เลยนะคะ <laughs> ต้องใส่ปุ๋ยตัวไหนนะคะ แล้วต้องใช้สูตรอะไรเนี่ยบางทีเราอาจจะยังไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ วันนี้อาจจะเป็นความรู้เบื้องต้นแค่คร่าวๆยังไม่ได้ลงลึกมากมายสำหรับท่านไหนที่เป็นกูรูในวงการเกษตรแล้วนะคะ มาแบ่งปันกันได้ภายใต้คลิปนี้เลยเนาะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ว่า ธาตุอาหารมาดูกันก่อนธาตุอาหารที่พืชต้องการเนี่ยเวลาเราเดินไปซื้อปุ๋ยตามตลาดเนี่ยทำไมมันถึงปุ๋ยถึงต้องมี ขีดอยู่3ตัวเลขนะคะอย่างเช่น15-15-15นะคะที่อันนี้คือที่เรียกมาที่เรียกสูตรนี้มาเพราะเป็นปุ๋ยสูตรยอดนิยมนะคะเวลาใครที่เอะอะหว่านปุ๋ยอะไรก็ต้องสูตรเสมอไว้ก่อนนะคะเสมอ15 15 20 20 16 16 6ทีนี้เรามาดูว่าไอ้สูตรเสมอเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรหรือว่าตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะก่อนอื่นเลยปริมมั่นใจว่าพี่ๆที่อยู่ในวงการเกษตรจะต้องรู้จักคำว่าธาตุหลักแล้วล่ะธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมเห็นพูดกันเยอะมากนะคะปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมปุ๋ยชีวะ เป็นชีวภาพหรือเปล่าเป็นอินทรีย์ไหมเป็นเคมีไหม พูดถึงวันนี้ปริมเจอลูกค้าฟาร์มเกษตรที่สอบถาม ตัวสินค้าของเรามาว่าตัวนี้เป็นชีวภาพหรือเปล่าแล้วถ้ามีทีมงานของปริมตอบว่าไม่ใช่ชีวภาพนี่ไม่ต้องตกใจนะคะเป็นการให้ความรู้ไปในตัวเลยแล้วกันเนาะว่า ถ้าคำว่าปุ๋ยปลอดภัยเนี่ยคะมันจะมีอยู่หลักๆอยู่ก็คือถ้าคำว่าปลอดภัยเนี่ยมันจะมีอยู่3ตัวนะคะก็คือตัวที่1ที่เรารู้จักกันดีก็คือเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้นะคะมันจะเป็นปุ๋ยที่เกิดจากการทับถมการหมักเกิดจากซากพืชซากสัตว์มูลขยะต่างๆเนี่ยค่ะเราจะเรียกหมวดพวกนี้ว่าหมวดปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์มันก็จะมีตั้งแต่แบบน้ำกับแบบเม็ดพวกนี้นะคะแต่อีกตัวหนึ่งที่เรามักเข้าใจผิดนะคะแล้วก็จะถามเสมอว่า ใช่ปุ๋ยชีวภาพหรือเปล่า ตัวจริงๆเราจำหน่าย มีชีวพันธุ์มีชีวภาพแต่มันไม่ได้เป็นตัวชีวภาพทั้งหมดคำว่าชีวะนะคำว่าชีวะนะคะพี่ๆเพื่อนๆชีวะคือสิ่งมีชีวิตดังนั้นถ้าคำว่าปุ๋ยชีวภาพที่เป็นหมวดน้ำเนี่ยก็คือเป็นปุ๋ยที่เป็นหมวดของสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถนำเอาไปขยายเชื้อต่อได้สามารถนำไปให้อาหารแล้วเขาเจริญเติบโตได้นะคะอย่างเช่นพวกหมวด เชื้อแบคทีเรีย มีอะไรบ้างก็เช่นที่เรารู้จักกันก็พวกเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะพวกราเขียวอะไรพวกนี้ค่ะที่ทาง กรมพัฒนาที่ดินเขาทำมาแจกไอ้พวกนี้จะอยู่ในหมวดของชีวะค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วพวกหมวดชีวะเนี่ยเขาจะไม่ชอบแสงแดดเวลาเราใช้เนี่ยเราอย่าไปพ่นตอนที่แดดจัดแดดแรงถ้าจะใช้หมวดชีวะนะคะหมวดชีวภาพเนี่ยคือแนะนำให้ใช้ในช่วงเย็นไปอันนี้ก็คือเป็นการเล่าให้เพื่อนๆฟังสำหรับลูกค้าที่สอบถามมาเนาะว่าทำไมถึงไม่ใช่ชีวภาพถ้าไม่ใช่ชีวภาพผมไม่เอาจริงๆมันคือปุ๋ยอินทรีย์นะคะในหมวดอินทรีย์มันเกิดจากการหมักซากพืชซากสัตว์แต่ว่ามันใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะไม่ได้มีข้อจำกัดว่าห้ามผสมกับพวกถังที่ใช้พวกฉีดพ่นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมวดอินทรีย์ส่วนใหญ่มันจะสามารถผสมกับตัวสารหรือปุ๋ยอื่นๆได้นะคะซึ่งหมวดอินทรีย์เนี่ย กำลังเป็นที่นิยมในท้องตลาดเราอยู่ทุกวันนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เข้าใจผิดกันมากก็คือคำว่า ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่แล้วจะเข้าใจว่ามันอันตรายจริงๆปุ๋ยวิทยาศาสตร์ไม่ได้อันตรายนะคะปุ๋ยวิทยาศาสตร์ก็อย่างเช่นอะไรไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมอะไรที่มันได้จากดินนะคะที่มันเกิดการทับถมแล้วก็นำมาเป็นปุ๋ยสังเคราะห์มาเป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์หรือถ้าเรียนวิทย์เมื่อก่อนก็คือตารางแร่ธาตุนั่นเองซึ่งปุ๋ยพวกนี้มันคือปุ๋ยที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ใช้พวกนี้ไม่ได้ทำให้พืชมีอันตรายนะคะไม่ได้มีสารพิษตกค้างสิ่งที่มันตกค้างก็คือพวกหมวดสารเคมีนะคะหมวดสารเคมีที่ยกเลิกใช้ไปแล้วก็อย่างเช่นพวกฟูรดานที่เราเอามาลองก้นหลุมในการปลูกพืชเพื่อป้องกันแมลงกินรากป้องกันพวกหนอนเจาะโดยเฉพาะพวกมันเทศหรือว่าปลูกยางปาล์มเมื่อก่อนเนี่ยจะเอาฟูรดานรองก้นหลุมแต่ถ้าเป็นยางปาล์มมันก็ไม่อันตรายใช่ไหมอ่ะเพราะว่ามันพืชมันกว่ามันจะสามารถกรีดได้หรือว่ากว่าจะตัดผลมาขายได้มันก็ใช้เวลาสัก 3-4 ปีซึ่งตัวนั้นน่ะตัวฤทธิ์ยามันก็คงอาจจะ ย่อยสลายไปได้แล้วแต่ถ้ามันเป็นพืชหมุนเร็วพืช3เดือน6เดือนหรือ1ปีอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีสารพิษตกค้างอยู่ไอ้พวกสารพวกนี้ที่เป็นสารเคมีเนี่ยมันคือพวกหมวดสารอันตรายนะคะแต่ถ้าเป็นพวกที่เป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์เนี่ยบางครั้งเนี่ยพืชมันอ่อนแอเพราะว่ามันขาดธาตุอาหารที่เป็นหมวดธาตุเสริม ธาตุเสริมบางตัวเราไม่สามารถสกัดได้มาจากหมวดธาตุอินทรีย์นะคะอย่างเช่นสังกะสีโบรอนแมงกานีสอย่างเงี้ยถ้าเกิดดินบริเวณนั้นเราขาดธาตุเสริมเนี่ยเราจะเติมแต่พวก อินทรียวัตถุหรือเติมแต่ปุ๋ยอินทรีย์ขี้วัวขี้ควายขี้หมูขี้ไก่อะไรมันจะไม่ค่อยมีธาตุพวกนี้นึกออกใช่ไหมคะขออนุญาตนะคะคุณประทีปเดี๋ยวปริมขออนุญาตโทรกลับเนาะค่ะขออนุญาตไลฟ์สดก่อนขอบพระคุณที่โทรมาในช่วงไลฟ์สดนะคะสงสัยเวลาปริมไลฟ์แล้วก็คิดถึงปริมพอดีนะคะลูกค้าหลายๆท่านก็จะเลือกโทรหาปริมในเวลาที่ไลฟ์นะคะแล้วก็ถ้า มีธุระด่วนไม่สะดวกปริมไม่ได้รับสายก็ทักแชทนะคะเดี๋ยวมีทีมงานเราคอยให้ คำแนะนำอยู่แต่ถ้ายังไงถ้ารอได้รอปริม30นาทีเดี๋ยวปริมโทรกลับนะคะกลับมาที่ตัวธาตุอาหารก่อนนะคะธาตุอาหารที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชมันจะแบ่งออกเป็นหมวดธาตุหลักหมวดธาตุรองแล้วก็หมวดธาตุเสริมนี้เรามาดูกันนะคะปริมนำมาให้ดูว่าหมวดธาตุหลักมีอะไรบ้างขึ้นหน้าจอให้ดูเลยนะคะตัวนี้หมวดธาตุหลัก ธาตุหลักที่มีอยู่ที่พืชจำเป็นจะต้องนำไปใช้ในการเจริญเติบโตนะคะจะประกอบไปด้วย3ธาตุที่ได้จากธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อมีอะไรบ้างธาตุคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจน ธาตุพวกนี้มันคือมีอยู่ในอากาศแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปขนขวายหาให้แต่ถ้าขาดธาตุพวกนี้พืชตายถ้าพืชไม่ได้รับออกซิเจนเพียงพอสังเกตไหมล่ะถ้าเราอยากจะทำให้หญ้าตายเวลาที่เรา ปลูก ส่วนใหญ่ใช้กับพืชสวนนะคะเราอยากจะให้หญ้าตายเราก็เอาตัวพลาสติกมาคุมไม่ให้ตัวหญ้าไม่ได้รับแสงแดดทีนี้พอเขาไม่ได้รับแสงแดดเขาไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะคะตัวหญ้าพวกนั้นก็เหลืองแล้วก็ตายไปในที่สุดมันไม่สามารถเจริญเติบโตได้พืชก็เหมือนกันถ้าพืชไม่ได้รับแสงแดดนะคะขาดแดดพืชก็จะไม่โตดังนั้นเนี่ย ตัวออกซิเจนไฮโดรเจนคาร์บอนพวกนี้มันก็จะมีอยู่แล้วนะคะในสภาพอากาศที่มันฟรีอีก3ตัวนะคะก็คือหมวดธาตุหลักที่เป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมดังนั้นนะคะปุ๋ยวิทยาศาสตร์ที่เราซื้อตาม ร้านขายเคมีเกษตรร้านปุ๋ยทั่วไปพวกนี้ค่ะมันก็จะเป็นเน้นไปที่ธาตุหลักถ้าเราบอกว่าเราซื้อปุ๋ยสูตร16 20 0นั่นหมายความว่ามีไนโตรเจนอยู่26มีไนโตรเจนอยู่ 16% ขออนุญาตทีค่ะ <laughs> เดี๋ยวสายอาจจะหลุดไปนะคะมีไนโตรเจนอยู่ 16% มีฟอสฟอรัสอยู่ 20% แล้วมีโพแทสเซียมอยู่ไม่มีเลยโพแทสเซียมมีอยู่0นึกออกใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเราใช้สูตรเสมอ20 20 20นั่นหมายความว่าพืชเราที่เราให้ไปมันจะได้รับธาตุไนโตรเจนมีธาตุไนโตรเจนอยู่ 20% ฟอสฟอรัสอยู่ 20% แล้วก็โพแทสเซียมอยู่ 20% คำว่าเราให้ปุ๋ยสูตรเสมอ 20 20 20 หรือ 16 16 16 หรือ 15 15 15 ไม่ได้หมายความว่าพืชจะสามารถนำธาตุอาหารเหล่านั้นขึ้นไปกินได้ทั้ง 20% นะคะไม่สามารถ ดูดขึ้นไปกินได้ทั้ง 15% ทั้งหมดทุกตัว มันจะมีองค์ประกอบตัวอื่น ซึ่งเดี๋ยวปริมมีคลิปต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้คือเราเรียกธาตุอาหารพวกนี้ว่าธาตุอาหารหลัก มันยังมีหมวดธาตุอาหารรองนะคะ อาหารรองที่มีความจำเป็นต่อพืช 3 ตัวก็คือธาตุแคลเซียม แมกนีเซียม และก็กำมะถัน ซึ่งธาตุพวกนี้โดยปกติทั่วไปแล้วนะคะ ในดินเนี่ยมันจะมีอยู่แล้ว ถ้าเป็นดินบุกเบิกใหม่ เป็นดินป่าดินภูเขาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยธาตุรองพวกนี้มันจะมีอยู่ในดิน แต่ว่าเวลาที่เราปลูกพืชไปตลอด ปลูกผ่านไป 5 ปี 10 ปี 20 ปี หรือว่าดินเนี่ยเราทำเกษตรมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวด แล้วเราไม่เคยเติมธาตุรองพวกแคลเซียม แมกนีเซียม และกำมะถันเลย มันก็จะหมดไปนะคะ ในดินมันมีอยู่แล้วก็จริง แต่ว่า ที่ปริมบอกว่าดินใหม่มันอาจจะมีอยู่เพราะว่าพืชเนี่ยต้องการธาตุอาหารรองเนี่ยปริมาณน้อยกว่าธาตุอาหารหลักคือ NPK นึกออกใช่ไหมคะ พืชมันก็จะค่อยดูดกินดูดกินขึ้นไป แต่ว่าพอมันดูดกินในดินมันก็หมดอะนึกออกไหมคะ เราก็ต้องทำหน้าที่เติมธาตุอาหารเหล่านี้ลงไปทดแทนในดิน ให้เขาสามารถที่จะนำไปเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืชได้นะคะ อันนี้ก็คือหมวดธาตุรอง ธาตุหลักธาตุรองทีนี้มันจะมีอีกหมวดหนึ่งนะคะก็คือหมวดธาตุเสริมคือพวกนี้ค่ะหมวดธาตุเสริมที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นกันแต่ว่าหมวดธาตุเสริมเนี่ยเขาก็จะ ต้องการนำไปใช้ในปริมาณที่น้อยแต่ก็ยังคงต้องการอยู่มีอะไรบ้างนะคะมีธาตุเหล็กทองแดงโบรอนคลอรีนแมงกานีสสังกะสีโมลิบดีนัมแล้วก็นิกเกิลซึ่งธาตุพวกนี้มันก็คือหมวดธาตุเสริมที่พืชก็ต้องการนำไปใช้งานแต่ว่าในดินมันอาจจะมีอยู่ปริมาณน้อยแต่ว่าเราปลูกผ่านไป1ปี2ปี3ปี5ปีในปีแรกๆมันอาจจะ ยังคงมีอยู่นึกออกไหมคะแต่ว่าในปีถัดๆไปเนี่ยธาตุอาหารพวกนี้เราไม่เคยเติมให้เลยมันก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆสังเกตนะคะว่าแปลงไหนที่ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ใส่ปุ๋ยพวกขี้หมูขี้วัวขี้ควายอะไรพวกนี้ในการปรับปรุงบำรุงโครงสร้างของดินดีเนี่ยดินจะมีความโปร่งมันจะระบายน้ำได้ดีรากเขาจะหากินได้ดีต่อให้เราเติมธาตุแค่ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมบวกกับตัวอินทรียวัตถุตลอดเนี่ยเขาก็ยังคงสามารถเจริญเติบโตได้ดีและจะปลอดโรคนะคะ แต่ถ้าเรานะคะไม่ได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เลยมันก็จะทำให้ธาตุอาหารพวกนี้ ดินเนี่ยมันจะมีความทึบมันไม่สามารถระบายอากาศได้ดีนะคะเพราะว่ามันไม่มีแกลบไม่มีรำไม่มีเศษซากพืชซากสัตว์อยู่ใต้ดินดินมันก็จะอัดแน่นอัดแน่นกันไปเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะพวกดินเหนียวเนี่ยน้ำมันจะซึมผ่านไม่ได้อากาศจะซึมผ่านไม่ได้พืชก็จะเจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดีดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตได้ไม่ดีเท่ากับดินร่วนปนทรายหรือว่าร่วนดินดำอะไรพวกนี้นะคะมันก็เป็นองค์ประกอบทั้งหมดดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะให้ปุ๋ย เราต้องพยายามให้ธาตุอาหารหลักให้ปุ๋ย อินทรีย์แล้วก็ให้ธาตุเสริมสลับบ้างนะคะอาจจะปีนึงเว้นไปปีนึงแล้วก็ให้แต่ยังไงเราก็ต้องให้ยิ่งเป็นพืชที่ปลูกมานานนะคะใช้ดินเขามานานเนี่ยโอ้พืชดูดกินรากพืชนี่ดูดกินธาตุอาหารจากดินไปตั้งเยอะแยะแล้วถ้าเกิดเราไม่ให้ล่ะเกิดอะไรขึ้นนะคะมันก็จะเกิดอาการก็คือดินไม่สมบูรณ์เกิดในส่วนของโรค ระบาดได้ง่ายพืชไม่มีภูมิต้านทานเผลอๆบางแปลงนะคะถ้าเป็นดินเช่าที่ว่าเขาไม่ได้สนใจใส่ปุ๋ยอินทรีย์เขาอัดแต่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ไปตลอดทุกๆปีอย่างเงี้ยค่ะในการเช่าปลูกเงี้ยเขาไม่ได้สนใจปรับปรุงโครงสร้างของดินนะคะก็จะทำให้ปลูกพืชไม่โตพืชแคระไม่ว่าจะให้ปุ๋ยอะไรลงไปอัดปุ๋ยไนโตรเจนอยากให้ต้นพืชโตให้ต้นพืชเขียวก็ไม่งามเพราะอะไรมาดูตรงนี้ค่ะวันนี้ปริมนำถังน้ำของธาตุอาหารมาให้ดู ตัวนี้ถังน้ำตัวนี้นะคะเป็นที่รู้กันว่ามันคือ สมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวแทนของหมวดธาตุอาหารที่เราเติมลงไปในดินกันละกันนะคะ กฎข้อนี้นะคะ อันนี้ขอโทษทีแมวมากวนลงไปนี่ไหมโอเคลงไปแล้วลงไป ขอโทษทีค่ะ เวลาทำงานที่บ้านก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งหมาทั้งแมวก็จะกวนกันเต็มที่เลยนะคะเพื่อนๆกลับมาที่ตัวของธาตุอาหาร ธาตุอาหารเวลาเราเติมลงไปนะคะ ถ้าปกติเราเติมธาตุอาหารตัวไหนลงไปมาก อย่างที่ปิมแจ้งในเบื้องต้นว่าไม่ได้หมายความว่าพืชจะสามารถดูดธาตุที่เราให้ไปกินได้ทั้งหมดเพราะอะไร เพราะกฎของถังน้ำตัวนี้ล่ะค่ะ จากที่หน้าจอที่ปิมให้ดู ถังน้ำตัวนี้เปรียบเสมือนธาตุอาหารที่พืชต้องการ ก็คือธาตุหลักธาตุเสริมธาตุรองที่เราได้บอกไปแล้วที่ปิมได้แจ้งไปแล้วนะคะ ตอนต้นก็คือพวกนี้พืชจะสามารถเจริญเติบโตได้สูงสุดนะคะ เจริญเติบโตได้เท่ากับตัวธาตุอาหารที่มีค่าต่ำสุด เพื่อนๆเข้าใจคำนี้ไหม ถ้าไม่เข้าใจไม่ต้องสนใจดูที่ถังน้ำเลยนะคะ ถังน้ำตัวนี้ประกอบไปด้วยธาตุอาหารเห็นไหมคะ ปริมใส่ภาษาไทยไว้ให้แล้วนะคะ มีไนโตรเจน โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส กำมะถัน สังกะสี โบรอน แมกนีเซียม เต็มไปหมดเลยธาตุเหล็กต่างๆที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เราให้เขาตลอดเลยนะคะ แต่ สังเกตอะไรไหมคะ ตัวธาตุอาหารเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำในถัง น้ำในถังเนี่ยมันจะรั่วออกก็คือตัวที่มันเก็บน้ำได้ในซี่ไม้ที่ต่ำสุด ตรงนี้คือธาตุ K เห็นไหมคะ ธาตุโพแทสเซียมนี่ต่ำสุด เวลาเราเติมน้ำลงไปน้ำมันจะรั่วออกตัวที่ตัว K ดังนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะเติมธาตุไนโตรเจนไปสูงแค่ไหน เติมตัวธาตุเหล็กไปมากอย่างไรนะคะ หรือว่าเติมโพแทสเซียม เติมไนโตรเจนโหไปมากๆเลย จริงๆอ่ะพืชสามารถดูดไปกินมันสามารถดูดอาหารไปได้แค่ตัวต่ำสุดก็คือดูดได้แค่ตัว K เห็นไหมคะ ปริมถึงเน้นย้ำว่าเวลาที่เราปลูกพืชเราจะให้ธาตุใดธาตุหนึ่งไม่ได้นะคะ ถ้ายิ่งเราไม่ได้ให้อาหารทางใบแต่เราใช้ให้ทางดินอย่างเงี้ยค่ะ รากพืชเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดอาหารขึ้นมา ขาดตัวใดตัวหนึ่งที่ไม่สมบูรณ์มันจะกระทบเป็นวัฏจักรเลยนะคะ ขาด ตัว ไนโตรเจนไปก็จะทำให้พืชแคระพืชไม่เจริญเติบโตนะคะ ถ้าในส่วนของไนโตรเจนไม่ขาดแต่ว่ามันไปขาดตัวของกำมะถันอย่างเงี้ย พืชก็ไม่สามารถที่จะนำธาตุต่างๆขึ้นมาหล่อเลี้ยงระบบ รากไม่สามารถดูดซึมขึ้นมาเลี้ยงต้นเลี้ยงใบได้ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เราต้องใส่ให้พอเหมาะแล้วก็ต้องใส่ให้ตรงกับความต้องการของพืชเนี่ยค่ะที่จะบอกไม่ใช่ว่าเราใส่แต่ปุ๋ย NPK แต่ธาตุเสริมเราไม่เคยให้เลย พืชก็จะได้กินเฉพาะแบบส่วนที่สามารถนำไปใช้ได้ไม่ทั้งหมดที่เราเติมให้กับปุ๋ยนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเห็นถังไม้นี้ถ้านึกภาพไม่ออกก็ให้เพื่อนๆนึกถึงเลยว่าเวลาเราจะให้ปุ๋ยตัวไหนไปก็แล้วแต่นะคะ อะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดี อะไรที่มันน้อยเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะ ก็ต้องให้แบบพอดีพอดีนะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าพอดีคือแค่ไหน ก็แนะนำให้ตรวจดินก็แล้วกันนะคะ ถ้ามีใครมีกำลังที่จะตรวจดินก็อย่างน้อยตรวจดินเนี่ย3 ปีครั้ง หรือทุกครอบเลยก็ได้นะคะ ทุกครอบหมายความว่าเราปลูกพืชอะไรถ้าเป็นพืชรายปีเราก็ตรวจดินรายปีก่อนที่เราจะปลูกเราจะได้สามารถรู้ได้ว่าดินของเรามันขาดธาตุอาหารตัวไหนแล้วมันควรจะเติมตัวไหนลงไปเพื่อที่เราจะสามารถที่จะเติมธาตุอาหารให้ตรงกับความต้องการของพืชนึกออกใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่ตรวจดินไม่อยากไปเสียค่าใช้จ่ายในการตรวจดินเพิ่มตรงนั้นก็ปริมแนะนำให้ใช้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือธาตุอาหารหลักนะคะก็เติมให้เขาตามปกติตามช่วงระยะการเจริญเติบโตของพืชและที่ขาดไม่ได้คือพวกอินทรียวัตถุต่างๆควรจะบำรุงโครงสร้างของดินแล้วก็นอกเหนือจากนั้นควรจะมีการสลับเติมธาตุเสริมให้เขาบ้างนะคะ3เดือน6เดือนหรือจะใส่ปีละครั้งก็ได้ควรจะเติมธาตุเสริมลงไปด้วยเพื่อให้เขามีธาตุอาหารในดินให้ครบตามที่เขาต้องการเพราะพืชไม่ได้ต้องการแค่ NPK นะคะพืชต้องการอาหารอยู่ธาตุหลักธาตุเสริมธาตุรองทั้งหมดที่แจ้งไปนะคะมีประมาณ10กว่าตัวดังนั้นเราก็พยายามให้ครบ แต่จริงๆแล้วการตรวจดินปริมว่ามันจะเปลืองต้นทุนแค่เริ่มต้นแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถใส่ปุ๋ยได้ตรงกับความต้องการของพืชมากนะคะถ้าสามารถตรวจดินได้ปริมก็แนะนำให้ตรวจดินเนาะแต่ถ้าตรวจไม่ได้ มันค่าใช้จ่ายมันเพิ่มสูงเกินไปก็เน้นการใส่ปุ๋ยให้ครอบคลุมนะคะอย่าเน้นหนักตัวใดตัวหนึ่งทีนี้การเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมันก็ถ้าช่วงระยะอันนี้เน้นย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะคลิปก่อนๆปิมก็เคยมีเล่าให้ฟังแล้วเนาะถ้าเราต้องการให้พืชเจริญเติบโตให้มีความเขียวเราเน้นที่ตัวไนโตรเจนนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันตัวฟอสฟอรัสเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการแตกแขนงการแตกรากทำให้รากสามารถดูดอาหารเข้ามาหล่อเลี้ยงเซลล์แล้วก็เจริญเติบโตได้ก็คือตัว P นะคะส่วนตัว K นะคะตัว K ก็คือตัวโพแทสเซียมตัวนี้จะเป็นเรื่องของการบำรุงผลผลิตใส่แล้วไม่เขียวใส่แล้วเนี่ยจะมีอาการใบร่วงใบเหลืองนะคะเพราะว่า เขาพอใส่ไปแล้วเขาจะเน้นเรื่องผลผลิตเนี่ยเขาจะลด เขาจะทำยังไงเขาจะเริ่มทิ้งใบแล้วเขาก็จะเก็บสะสมอาหารเพื่อเอาตัวรอดอันนี้มันเป็นธรรมดาของพืชนะคะถ้าเราให้ปุ๋ยโพแทสเซียมสังเกตอาการก็คือเขาจะเริ่มทิ้งใบใบจะเริ่มเหลืองแต่ว่ามันจะเป็นการบำรุงหมากบำรุงผล บำรุงหัวที่อยู่ใต้ดินค่ะแต่ถ้าเราให้ไนโตรเจนเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของเร่งการแตกยอดการสังเคราะห์แสงความเขียวเร่งให้เขาโตนั่นเองนะคะหลักๆง่ายๆเนาะถ้าเราจะให้ปุ๋ยอยากบำรุงต้นก็ N อยากบำรุง ตัวระบบรากนะคะก็ตัว P บำรุงดอกตัว P นะคะมันจะส่งเสริมแล้วก็ถ้าอยากบำรุงผลก็เป็นตัว K พูดได้ง่าย3ตัวนี้ปุ๋ย3ตัวที่เราซื้อต้นดอกผลง่ายๆนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ต้นดอกผล NPK แล้วก็จบนะคะมันยังมีในส่วนของธาตุเสริมธาตุรองที่เราจะต้องเติมให้เขาเพื่อให้เขาสามารถดูดธาตุอาหารที่เราให้เนี่ยเข้าไปบำรุงลำต้นได้ทีนี้สำหรับใครเวลา shortcut เนาะถ้าสมมุติเราดินเป็นดินเช่าล่ะเราจะไปมัวบำรุงดินเรามีระยะเวลาเช่าประมาณ3ปีอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะต้องใช้วิธีการฉีดพ่นทางใบเน้นเป็นปุ๋ยทางใบเอาเพราะว่าปุ๋ยทางใบเนี่ย เขาจะกินได้เร็วกินได้ทันที ปากใบพืชเปิดเราฉีดอะไรไปให้เขา เขาก็จะได้รับธาตุอาหารนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าดินขี้ริ้วขี้เหร่มาก มีความเป็นกรดจ๋าดินแน่นทึบมากนะคะ อันนั้นน่ะต่อให้ได้ปุ๋ยทางใบเขาก็ไม่เจริญเติบโตนะคะ เขาก็แคละ ดังนั้นก็คือถ้าสมมุติว่ามีอาการเหลืองระยะเริ่มต้น หรือว่าพืชเริ่มไม่กินปุ๋ยในขอบถัดไปเราก็เปลี่ยนเป็นการให้อาหารทางใบเป็นการฉีดพ่นทางใบ ก็จะสามารถช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ความรู้ในเบื้องต้นที่ปริมนำมาให้นะคะ อยากให้เพื่อนๆจำไว้ว่าตัว เราใส่ปุ๋ยอะไรลงไปนะคะธาตุอาหารที่เราให้ไปไม่ได้หมายความว่าพืชจะสามารถดูดกินได้ทั้งหมดนะ มันขึ้นอยู่กับว่าธาตุอาหารที่เรามีถังน้ำตัวนี้มันเก็บธาตุตัวไหนได้น้อยสุด พืช มันน้ำมันก็จะรั่วออกตัวถังน้ำที่ต่ำสุดอะค่ะดังนั้นแล้วบำรุงโครงสร้างของดินให้มีความสมบูรณ์เป็นทางออกเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด พอโครงสร้างของดินสมบูรณ์ พืชมีความสมบูรณ์มันจะเกิด ภูมิต้านทานโรคได้เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าใบไหม้ราสนิมราน้ำค้างหรือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเข้าหน้าแล้งเนี่ยช่วงแล้งเนี่ยปัญหาที่จะตามมาก็คือเรื่องเพลี้ยนะคะ เพลี้ยก็จะมาลงดูดกินน้ำเลี้ยงเพราะว่าพออากาศร้อนความชื้นต่ำเพลี้ยก็จะเริ่มมาลงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชสวนหรือพืชไร่แล้งนี้ก็จะเจอปัญหาเหมือนกัน พวกเพลี้ยแป้งตัวร้ายนี่เอาอยู่ยากมาก วิธีการที่เราจะป้องกันเนาะการป้องกันแล้วก็ฉีดยาพวกป้องกันไว้ได้นะคะ ถ้าของฟาร์มเกษตรก็จะเป็นตัวมาคาเนาะแต่ว่าถ้าเราอยากจะให้มันอุดม มันแข็งแรงจากตัวโครงสร้างของพืชเลยเนี่ยมันจะมีภูมิต้านทานพวกโรคพวกนี้อัตโนมัติ ก็แนะนำให้ใส่ปุ๋ยให้ครบ แล้วก็ดูแลโครงสร้างของดินให้ดี เป็นทางออกที่ดี แล้วก็ประหยัดต้นทุนที่สุดสำหรับเกษตรกรนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้หวังว่าความรู้ที่ปริมให้คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามไลฟ์สดของปริมครั้งนี้ไม่มากก็น้อย พบกันในวันจันทร์หน้านะคะสำหรับวันพฤหัสศุกร์ไปพบกับปริมได้ที่รายการปีมาไลฟ์ผ่าน Facebook ส่วนตัวของปริม ซึ่งจะเป็นเรื่องของการพูดคุยเรื่องของภาวะเศรษฐกิจเรื่องของ การตลาดการทำมาหาเงินการทำมาหากินทิศทางของการที่เราจะทำมาค้าขายอย่างไรให้เราทำมาหากินได้พบกันวันพรุ่งนี้ใน channel ของปีมาไลฟ์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ